สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง Butterfly Red Ghost ชื่อนี้ตั้งเองนะคะ วันนี้จะมาเล่น Slendrina The Cellar ภาค 2 ซึ่งเป็นเกมที่เคยเล่นแล้วแล้วลบด้วย ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากกลับมาเล่น อีกทีเว้ยเมื่อกี้อะไร เราเป็นเด็ก 13 ขอ easy ก่อนถ้าเป็น medium กูไม่เอาละ นี่ไง เริ่มเกม ไม่ต้องเตือนไม่ต้องบอกเลยทำไมช่วงนี้ตัวละครเราเดินเร็วผิดปกตินะ ถ้าหาไม่ครบอู้ผมสามารถปิดไฟได้ใช่ที่เราเมื่อกี้นี่เพราะว่าเมื่อกี้อะไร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 แค่เปิดมาก็เจอปุ๊บเลยเนี่ย โนเดี๋ยวเข้ามา โอ้มาสินี่อย่าเข้ามาไปเดี๋ยวกูต้องอีกอันนี้เป็นสาเหตุที่เราลบเกมเพราะว่ามันฉากนี้มันทำให้เราตกใจง่าย ใครที่มีปัญหาด้านหัวใจก็ไม่ต้องอย่าโหลดเกมนี้เตือนแล้วนะเปิดมาคุณแม่ Slendrina ไม่ no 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 ไม่ได้หาเลยหามาแค่เล่มเดียวเองเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาคุณแม่ไม่เอาคุณแม่โอ้แม่กูกลัวแล้วบอกแล้วเฮียเฮียเฮียไม่ทันได้เล่นเกมเลยนี่อุตส่าห์เจออีผีทุ่งนี้นี่ทำทั้งมาทั้งผัวเลยเหรอเนี่ยแป๊บนึงไม่ได้เก็บซื้อเพี้ยวหามาสองเล่มแล้วกี่นาทีแล้วเนี่ยโคตรระแวงมันจะจำสแกร์กูไหมเนี่ยเป็นไม่รู้ดิโอ้ยอันนี้ไม่ใช่คลิปแรกของหนู ซึ่งปกติเราจะทำแบบกาชาสำหรับคนใต้ใช่ไหมเราเป็นคนใต้ใช่ไหมใช่ครับ ใช่ค่ะ เราเป็นคนเด็กจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่อยู่แถวเกาะไม่เอานะไม่อยากเจอเฟ้ยเชี่ยตันตันเชี่ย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 กูอยากเลี้ยวกลับอีคุณ เซเลนดีนะขอร้องไม่อยากเอาไม่เอาไม่เอาแล้ว เรื่องมอรอดยังไงเนี่ย เดี๋ยวผ่านมาแค่สองเล่มแป๊บเดียวขอร้องละกูอีตาผัว ปิดประตูหน้าแม่งหนีละ ไม่พี ฟิว หาจริง เคยเล่นครั้งหนึ่ง อันนี้คลิปแรกของหนูคือของฉันคือเป็นคลิป ฉันหัวเราะ อู้ กูไม่อยากเจอ ถ้ากูเปิดนี่คือ สามเล่มแล้ว เสียงดนตรีมันจะเปลี่ยนทันทีถ้า Entity มา ฉันชอบเรียกว่า Entity อุ๊ยแจ๊ ทำไมห้ามมองเซเลนีน่า แค่มองแป๊บเดียวก็ ชัดเจน จู เจนดีน่าขอร้องล่ะเดี๋ยวฉันเอาตุ๊กตาหมีให้เธอด้วย ถ้าตุ๊กตาหมีฉันคงให้เธอไปนานแล้ว เมื่อไหร่รู้สึกว่าใครตามหลังกูมาวะ ยี่อะไรอะไรอะไร <laughs> เยี่ยม เหลือครึ่งเล่มแล้ว เมื่อกี้ดนตรีมาแล้วทำไมอ้า โอ้เจอแล้ว ไม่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 คุณผัวคะผมไม่อยากไป <laughs> ไอตัวนี้ก็ พามาสู่กูตกใจ เหลืออีกสามเล่มนะ ไม่เอาคุณยาย คุณแม่เซลีน่าไม่เอาไม่เอากลัวแล้ว โอ้ แผ่นป้ายเซลีน่าเหรอ ถ้าแบบมองนิดเดียวคือกูตุยแล้ว ไปยัง โอ้ไม่มอง กูไม่บอกกูไม่มอง ปิดไฟแม่ง กูไม่บอกกูไม่บอกมึงไม่กูไม่มองกูไม่มองมึง เฮ้ยเหลืออีกสองเล่มทำไมช่วงนี้มันหาเลยแปลกๆนะที่จะไม่ใช่กี่นาทีเนี่ย ถ้าเกม ใจหมด ถ้าเกมจบนี่คือโอเค คือเราต้องโดนผีขังในบ้านแล้วแหละ จนกว่าเพื่อนกูมาช่วยเนี่ย <sighs> ฉันไม่ค่อยชอบเล่นในโหมดmultiplayer หรือประมาณเล่นโหมดกลุ่มไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยถนัด ดิฉันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอ้ พี่อ่ะ อีเด็กนี่เดี๋ยวฉันหาตุ๊กตาหมีให้มึงใจเย็นก่อน เดี๋ยวให้เธอมีเพื่อนเล่นสักคนหนึ่ง คุณยายโง่ๆครั้ง ไม่มีทาง ไปพร้อมกับคุณแจงโง่ๆจะปิดประตูทำไม ถูยังไงวะ อีคุณยายไม่เอาแล้ว หนูไม่ได้รังแกลูกคุณนะ <laughs> ไม่ได้เปิดประตูเลย เชื่อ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  ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ไม่เอา เข้าไปแล้วเหรอ ตายเถอะ กูปิดไฟไหม เราเมื่อก่อนเราเคยสร้างมุกว่า ถ้าเราเจอผีเซนดีด้าเราเผลอไปเราดันไปปิดไฟหน้าไฟฉายพอดี ในความรู้สึกของเซเลนดีด้าที่มองไม่เห็นเขา อีเดอีผู้หน้าท้าผีทั้งหลาย <laughs> เราเล่นนะ แต่ไม่ใช่รู้เรื่องเลยเรา เมื่อเซเลนดีน่าดันมาโผล่ jump scare และผมดันปิดไฟพอดี ในความรู้สึกของเซเลนดีน่า กูมองไม่เห็นมึงเลยมึงไปไหนแล้ว เราสามารถแค่หันหลบปิดไฟได้แต่ถ้าเราปิดไฟเราจะมองไม่เห็น คือเป็นเกมที่ เล่นสนุกมากเห็น ตีเปลี่ยนเลย โอ้ยตาบัว ยาย กูไม่เอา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 มึงจะมาหาทำผัวเหี้ยเหี้ยเหี้ยผีมารเต็มเลยเมื่อทันได้หยิบหนังสือกูจะหยิบ กูจะทำลายคำสาปนี้ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาวิ่งเดินเวียนหัวไป ปิดประตูจัง อย่าปิดประตูใส่หน้าเธอ ห้องว่างเปล่าๆเหี้ย โอ้ย เมื่อกี้เล่นตีเจ็ดอีนิตี้มันจะ เซ็ตหยอดแล้วนะ ดูดิตามมาอีกไหม ตาม จะหยิบหนังสืออยู่นี่ โอ้โห เหตุใจเถอะ พระเจ้าไปทางไหนนี่เราหลงแล้ว พระเจ้าเราหลงแล้วเนี่ย จะแย่มาทำไมอะเพื่อน หนังสืออีกเล่มเดียว ไอ้ยา กูจะหยิบหนังสือ หยิบปิดประตูฝังนั่งแม่ง ที่เราอยาก เอาปืนมาใส่หน้ามันว่ะ โอ้ย กวนกูอีกแล้วไม่ เมื่อกี้อีกห้องนึงเป็นห้องซักรีดไปไหนแล้ว ห้องซักรีดไปไหนแล้ว อยู่ไหน โอ้ยเจ๊ โอ้ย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  ไอ้นาตี้เยอะจริง มาทั้งผัวทั้งเมียเลยนี่ไง เลือดกูเต็มหน้ากูดีกวนเฟ้ย กูเอาตัวรอด เข้ามาไหม เข้ามาไหม ให้รู้ ห้องลาสลีเป็นไหนอ่ะ เหมือนเราเห็นเหมือนเมื่อกี้นะเห็นเป็นหนังสือกุญแจงูเนื้อ เลยเล่มเดียว โอ้ยเหลือ 84% แล้ว โอ้ยตกใจหมดนึกว่าไอ้ผีตาผัวอยู่เนี่ย โอ้ย จะรีบไม่ทันได้ไปไหนเลย อย่าปิดประตูใส่หน้ามันจัง ไม่ทันได้ดามาทั้งผัวทั้งเมียเลย อยากยิงปืน ผมดิฉันชอบเลยที่มันฆ่ายิงปืนได้ผมชอบเลย ผมชอบเลย map นี่คือ map โซโล่ กูก็รู้แหละเฮียยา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 ยฉันเลยฉันครบแล้ว เย้วันนี้โชคดีจัง ไม่ว่า อย่าปิดประตูใส่หน้ามึง นี่มันจ้องจะข่วนเรา ทางออกกูอยู่ไหนกูหลงแล้ว โอ้ย มาเอเลตี้ วันนี้ขอหน่อย เอาเหี้ยห้องตัน นี่ไง ว้ายชัดจุดแรก จับตัวจะเป็นไง อยากรู้จัง ฮะ อ้าว จบ วันนี้พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย